สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรเนี่ย
ชื่อปามี่ค่ะ
ปามี่
อืม
ปามี่มาเจาะอะไรครับวันนี้เจาะหู
ใช่ค่ะ
มาเจาะตำแหน่ง conch กันนะครับ
ใช่ค่ะ
กลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวนะ
ไม่กลัวเลย
โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าปามี่จะเจ็บไหมนะคะ
ไม่เจ็บเลย
โอเค อ่ะไป
แต่เส้นเนี่ย
นิดนึงนะ
เอาเลย
โอเค
เห็นนะ
อืม
เฮ้ยพี่หลอกหนูปะเนี่ย
อืม
ไหนบอกว่าเจ็บ
ก็เจ็บจริง
ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย มือเบามาก
โอเค เป็นไงปามี่
ไม่เจ็บเลยค่ะ พี่เขาแกล้งหนูแต่หนูไม่เจ็บเลย
แกล้งด้วย แกล้งไปกี่รอบ
สามรอบ
แกล้งไปสามรอบด้วย
อืมไม่เจ็บเลยค่ะ
จริงไหมเนี่ย
จริง
โอ้น่ารักมากเลยครับ
จริงๆไม่เจ็บเลย
ขอบคุณค่ะ
มาเจาะเยอะๆนะคะ